ทางท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวาน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสี ประโยชน์ทวี แก่ข้าและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิกะเรเต เต ทิโน วะเท นามามิหัง
ได้จากอุเทนมันได้มากมายมาก นั้นผมไม่รู้จะตอบแทนเรื่องราวเหล่านี้ได้ยังไง สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือ การทำมุทิตาจิตต่อครูบาอาจารย์ โดยที่ผมไม่เลือกนะ แม้ไม่ได้เรียนกับท่าน แต่ถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ในอุเทนผมก็ทำ นะครับ บางครั้งผมยังล้อเล่นกับเช่นอาจารย์สมนึกเนี่ยผมไม่ได้เรียนด้วยนะ แต่ผมก็ยังถือให้ความเคารพเป็นครูบาอาจารย์ ทุกครั้งที่ผมทำเนี่ย happy แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเพื่อนๆก็จะด่าเพราะว่าผมจะขี้บ่น เรื่องมันจะเยอะสำหรับผม เพราะว่าผมเป็นคนที่แบกหน้า เริ่มต้นจากการที่ทำและประเจียกระเป๋าแหก กระเป๋าแหก สุดท้ายเนี่ยวิธีคิดของผมก็คือทำยังไงที่จะให้ไม่ให้กระเป๋าแหก ผมก็คิดวิธีเรื่องของเป็นการจัดอีเวนต์ นะขอสปอนเซอร์ เริ่มเดินขอสปอนเซอร์ทุกคน ขอสปอนเซอร์เข้ามาเหมือนกับไปทำละครทำงานในโทรทัศน์คือมันต้องหาทุนมาทำ แล้วก็หาสปอนเซอร์ ครั้งแรกที่เหลือเงินที่ประเจียดเล่าให้ฟังคือ 4,000 เนี่ยก็เป็นตัวตั้งต้นแล้วจากนั้นมาก็เริ่มขอสปอนเซอร์งั้นวิธีคิดตั้งแต่เริ่มต้นในการหาสปอนเซอร์ก็คือผมจะใช้วิธีเหมือนไปหาสปอนเซอร์ให้กับรายการโทรทัศน์เดินไปขอเดินไปขอเดินไปขอ ไอ้คนที่เดินไปขอเนี่ยก็ดักหน้าหน่อย ทีนี้ ผมกล้าพูดได้อย่างหนึ่งว่าผมเคยลองให้คนที่ทำอีเวนต์เนี่ยส่งทีมเพื่อไปขอสปอนเซอร์ แต่ไม่ได้ยากคนอุเทนไม่เหมือนชาวบ้านเขาจริงๆ คือคนอุเทนนี่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ในความรู้สึกของผมว่าถ้าส่งคนที่ไม่ใช่อุเทนไปเนี่ยคุยกับมันเนี่ยโดนมันต้อน ต้อน ต้อนไม่ต้อนเปล่าเด็กร้องไห้ เด็กพวกนี้ร้องไห้เลย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าผมทำเนี่ยผมก็ต้องรับความรู้สึกว่าผมจะทำอะไรผมจะทำเพื่ออะไร ทำเพื่อครูบาอาจารย์ทำเพื่ออะไรทำเพื่ออุเทนทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้คนรุ่นหลังได้สืบทอดเจตนารมณ์ ผมกล้าพูดได้ว่าคนที่คิดเรื่องราวเหล่านี้เริ่มต้นจากประเจียมเริ่มต้นจากคนกลุ่มเล็กๆเนี่ยณวันนี้ คนทั้งอุเทนเนี่ยรู้จัก มามั่งไม่มามั่งแต่ก็รู้ว่ากลุ่มมุทิตาจิตเนี่ยเป็นกลุ่มที่ ทำงานไม่เหมือนกลุ่มอื่น เราเริ่มต้นครั้งแรกๆเนี่ยเราก็โดนรุ่นพี่ที่บอกว่างานอุเทนไม่มีเหล้าได้ไงวะ นะเราก็โดนนะ แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ยคนจะรู้ว่าเราอะงานของเราไม่มีเหล้าให้กิน มาเพื่อทำบุญมาเพื่อชื่นชม กับความสำเร็จตัวเองที่ครูบาอาจารย์ได้เห็น นะครูบาอาจารย์ได้ปลื้มใจเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่เราทำ
พอเริ่มปี51ชักมีกล้าขาแข็ง
49เป็นปีแรกที่มีตังค์เหลือ
เออ
4,000 บาท
ก็เริ่มปี51ก็เริ่ม
โอ้
จ้างอีเวนต์เข้ามาทำ
จ้างอีเวนต์ ด้วยความอาถรรพ์มีตังค์4,000
ย้ายที่ไปเลยไปที่สโมสรตำรวจซะเลยใหญ่ดี
เออ
สมาคม สามสยามเล็กไปสาแล้วสำหรับคนอุเทน
เออใช่
ไปนั่นใหญ่ๆดีก็ไปจัด
อืม
ก็ดีขึ้นไปอีกอ่ะพอ51สำเร็จปุ๊บพักปีหนึ่งเฮ้ย53เอาอีก
เออ
ระบบสปอนเซอร์ปี53มาละ มาเยอะเลยตอนนั้นมาเยอะเลยเฮ้ยใหญ่ขึ้นแล้วค่อนข้างจะสมบูรณ์เพราะปีนั้นอาจารย์มา52ท่าน
ใช่
เยอะมากมากที่สุดเพราะอาจารย์ยังแข็งแรงอยู่
เป็นปีที่มากที่สุดปีมากที่สุด ใช่
ก็ปีนี้มันปีเท่าไหร่แล้วปี58ละ
57
6ปีย้อนหลังไป
57ผ่านไป58แล้ว
5-6 ปีย้อนหลังอาจารย์ยังแข็งแรงอยู่ก็มาได้เยอะ
หลายคนก็หาย
พอเสร็จแล้วปุ๊บ จริงๆแล้วเนี่ยจากจุดปี53ได้อย่างผมเป็นคนบอกเองนะว่าอาจารย์ชอบทำบุญ ประเด็นคืออาจารย์ชอบทำบุญกัน เราแทนที่จะมามุทิตาจิตตอนเย็นหรือกินข้าวกันเฮ้ยเราชวนอาจารย์ทำบุญดิ เพราะอาจารย์เก่าๆเยอะแยะที่เสียเพื่อนๆท่านทั้งนั้นเห็นดีด้วย
อืม
อาจารย์มากันเยอะจนปี53ก็มีการทำบุญ
เริ่มมีพิธีสงฆ์
เออแล้ว
เริ่มมีพิธีสงฆ์เกิดขึ้น
ใช่แล้วก็ปี55ก็เป็น
อืม
format นั้น
อืม
สุดท้ายปี57ก็ยังเป็น format นี้อยู่คือไม่ใช่มาสังสรรค์อย่างเดียว
ไม่ถือว่าเป็น format ที่ดีนะเพราะว่าเรามีโอกาสได้รำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย
เก่าๆถูก
ใช่ไหม
จะสังเกตดูว่าในการจัดงานแต่ละคราวเนี่ยเราไม่เคยบอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นประธานจัดงานเราไม่เคยบอก เราถือว่าศิษย์เก่าทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมกันในการที่จะมาแสดงครุกตัญญุตาต่อครูอาจารย์ นั้นเองเนี่ยอย่างในหลายๆคราวที่เราจัดกันมาเนี่ยเราก็ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดคือไอ้งานพวกนี้มันเป็นงานที่ต้องอาศัยความอดทนแล้วก็จะพูดว่าเสียสละสักอย่างเดียวก็ไม่เชิงคือว่าคือทำแล้วเนี่ยมันต้องมีใจในการที่จะทำมันก็จะมีวิวัฒนาการมาแต่ละคราวในการจัด อย่างบางรุ่นมาก็ต้องเสนอว่าต้องมีตัวแทนรุ่นเข้ามาเลยนะ ก็ส่งเข้ามาพอมาปุ๊บประชุมได้ 2-3 ครั้งก็จะหายไป เราก็พยายามจะมองหาไปเรื่อยๆว่าให้จะมีสักช่วงไหนบ้างที่จะมีคนที่มาช่วยเราให้เป็นเรื่องเป็นราวก็คิดว่าในปี 2557 เนี่ยเป็นปีที่เราถือว่าเราประสบความสำเร็จที่สุดคือเราได้รุ่นน้องเยอะแยะเลยที่มาช่วยกันเยอะแยะเลย นะครับแล้วก็ทุกคนก็มีใจ เชื่อไหมว่าเราประชุมในการจัดงานคราวนี้ เราประชุมกันถึง13ครั้งในระยะเวลา8เดือน8เดือนเราประชุมกัน13ครั้งไม่รู้ประชุมบ้าบออะไรกันก็ไม่รู้แต่ว่าในแต่ละคราวเนี่ย
มีเนื้อหาหมด
เราต้องยอมรับอยู่อย่างว่าเราเป็นคนรุ่นโตแล้วเนี่ยเราก็จะคิด ในอะไรที่มันเป็นแบบแผนจนเกินไป ใช่ไหมแต่พอได้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาทำแล้วเนี่ยมันเริ่มมีการนำเสนอแนวความคิดน้องๆก็เอานำเสนอว่าพี่ต้องทำอย่างนั้นพี่อย่างนี้ คือเราถือว่าเราเปิดกว้างเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่า งานครุกตัญญุตาอุเทนถวายเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าภาพ ศิษย์อุเทนถวายทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าภาพ ดังนั้นตรงนี้แหละนั่นคือสิ่งที่เราประสบความสำเร็จแล้วถามว่าเราทำมาแล้วเนี่ย ถ้าทำกันแบบรูปแบบจริงๆเนี่ยเป็นทางการเนี่ยก็ประมาณ10กว่าปีต้น10กว่าปีต้นๆแต่ถ้าไม่รวมที่เป็น แบบรูปที่เป็นรูปแบบเลยนี่ก็ประมาณ20กว่าปีที่เราทำมา นั่นเองมันมีวิวัฒนาการมันมีความบาดเจ็บมันมีเรื่องอะไรต่ออะไรให้เราได้รับมาตลอดจนกระทั่งถึงวันนี้แล้วเราคิดว่า มันน่าจะมีการจัดงานครุกตัญญุตาอุเทนถวายเนี่ย มันน่าจะเป็น tradition คือเป็นวัฒนธรรมอันหนึ่งของชาวอุเทนถวายได้ นะครับซึ่ง สิ่งนี้อย่างที่พี่สามารถบอกเมื่อกี้นี่ว่า อาจารย์หลายๆคนก็ไปพูดข้างนอกซึ่งก็ไม่มีใครที่จะทำแบบนี้ ก็มีแต่ที่เราทำฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าสมมติทำแล้วยั่งยืน จะต้องมีน้องๆเนี่ยที่ก้าวเข้ามา
ก่อนดวงตะวันจะส่องฟ้า ราตรีที่เดือนดาวพราวพราย พวกเราเคยอยู่ใต้ร่มไทร อุเทนถวายบ่มเพาะเรามา วันนี้ที่เป็นผู้เป็นคน เป็นขุนพลสถาปัตโยธา ก็ด้วยบุญคุณอันหนักหนา ครูบา อาจารย์พร่ำสอนสั่งเรา ดื่มน้ำไม่ลืมต้นน้ำ นิยามที่ไม่เคยจางหาย เพื่อนพ้องน้องพี่เราร่วมใจ อุเทนถวายทั้งศิษย์ใหม่ศิษย์เก่า ไหว้ครูขอขมามุทิตาจิต ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาชาว พร3,000 ปีจงคุ้มครองเราให้เจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงาน สายทานทั่วสารทิศ คือศิษย์รักอุเทนถวายขอครูอาจารย์รับไหว้ ให้พรพวกเรา มีโช
เอแล้วค้างมือไว้นะครับเพราะว่า
คมีชัย
ภาพนิ่งแล้วมันจะไหว
ก่อนดวงตะวันจะลับฟ้า
1 2 3
ดวงจิตบูชาไม่เคยเสื่อมคลาย เรื่องรองส่องฟ้าเมืองไทย อุเทนถวายตะวันไม่ตกดิน สายทานทั่วสารทิศ คือศิษย์รักอุเทนถวาย